I go to drive motorbike
You not
275.
You not own อ่ะ You not own You not own มา
No. I have young woman. A young sexy woman.
But your friend you own X 80 how yeah 80.
82. He drive bus still. He drive bus today. He drive bus every day. Yeah. No problem. If you make money, you can have fun. If you not make money, you will not have fun. Ask your family.
อืม
We not understand. For get money must work. Oh, you mean must work? Aha. Okay. Now we understand why you not have money. Hmm.
82 right bus right <laughs> and they motorbike Yamaha.
Oh, 900. Yeah.
โอ้พ่อใหญ่เอ้ยมาบอกให้ขำเถอะเนาะ
And he drive, he go skiing
อืม
50 year. He has ski every year,
อืม
but not this year. You're not going, but you have go
เนี่ย
90 kilometer
90 กิโลเมตร
round
อือฮะ
skiing.
เออเออ Strong too much.
50 year and 90 kilometer
Him, him,
long.
him, not you. <laughs> Him, not you.
No, no.
You, but you 60, 66,
Yes,
66.
66.
You no power to him.
But next year.
<laughs>
Again.
โอ้ยมายางพันกล้อง
Yeah, yeah, yeah.
ต้องนุ่งก็ส่งบ็อกเซอร์นะ
Next year. Next year. Me.
I know. <laughs> You look, I do more. <laughs> เพิ่นบ่รู้ว่าเฮาตั้งกล้อง
Can delete.
<laughs> No no delete. No,
Cannot delete.
no.
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่หาเอ้ย หัวเราะจนน้ำตาแตกน้ำตาแตนหาแต่แนวบ่อยเฮาหัวหาแต่แนวเฮ็ดให้เฮาหัว อันเพิ่นว่า เพิ่นน่ะเพิ่นชวนยายบลไปขี่รถอัน อิหยังก็ sport <laughs> car yellow เพิ่นว่าเพิ่นได้น้ำมันฟรีเพิ่นได้น้ำมันฟรีอันนี้ เพิ่นก็เลยว่า เธอไปบ่เพิ่นว่าเธอไปบ่ฉันสิพาไป <laughs> ก็สิมีโชว์ meeting โชว์รถสปอร์ตหรือว่ารถยุโรปน่ะนะพี่น้องเขาสิมีสมาคม เพิ่นก็เลยบอกสู่ฟัง อันมอเตอร์ไซค์ chopper อีหยังก็ได้เขาก็จะเอาไปโชว์กันนู่นนี่นั่น ฉันก็สิขับจังสันจังซี่เพิ่นก็ทำท่าทำทางแม่นบ่ <laughs> วันนี้ยายบุญก็เลยว่าอยู่เฒ่าแล้ว อยู่เฒ่าแล้วอยู่บ่แม่นอยู่บ่ได้เป็นหนุ่มคือเก่าแล้ว No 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 ฉันบ่ได้เฒ่าเพื่อนฉัน เพิ่นนะเพื่อนฉัน82 ปี เขาขับ มอเตอร์ไซค์อิหยังก็รถแข่งยามาฮ่า ไป เขาไป เที่ยวเขาไปใส่เขาก็ขี่แล้วเขาก็ขับรถบัส82 ปีเขาก็ขับรถบัสเพิ่นว่า แล้วก็หน้าหิมะลงนี่มีหิมะนี่เขาก็ไปเล่นเจ็ตสกีฮอกกี้บ่พี่น้องเขาเอิ้นอีหยังนะเขาเอิ้นอีหยังก็ <laughs> เขาจะไปทัวร์น่ะเขาไปจักกิโลก็แล้วบอกนะยายบุญก็ลืม ยายบุญก็เลยว่าอันนั้นมันเขาน่ะแห้งหลาย power หลายแห้งหลายอยู่น่ะบ่มีแห้งตัวเขาอยู่66 ปีอยู่บ่แห้งเท่าเขาเพิ่นก็เลยบ่ยอมรับเพิ่นก็เลยไปโชว์อันนั้นอันนี้ <laughs> โอ้เราเฮ็ดได้แต่ยายบุญหัวแล้วพี่น้องเราบ่รู้ว่ายายบุญตั้งกล้องไง ก่อนหน้านั้นคุยกันหัวเราะแล้วก็ตายแล้ว <laughs> น้ำตาแตกน้ำตาแตกแล้วบุญก็เลยว่าแล้วก็ตลกแท้ก็เลยตั้งกล้องก็เลยร้องให้อัน FC ฟังนำซั่นเด้แล้วสิเป็นจังไดซั่นเด้เพราะว่าเวลาเฮาถ่ายคลิปนี่เราสิหนิม เราสิเป็นคนที่นิ่งหนิมบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าบ่ตลกบ่หยังจังซี่นะเฉยเหมือนกับไม่อยากคุยไม่อยาก ให้เฮาถ่ายหยังเสียจน FC ว่าเขาเราบ่ชอบเราบ่พอใจที่ยายถ่ายคลิปเราบ่นู่นนี่นั่นน่ะบ่แม่นนะเราจะวางตัวหน้ากล้องอีกจังหนึ่งนะคะแล้วก็หลังกล้องอีกจังหนึ่งเด้อพ่อใหญ่นี่หลังกล้องนี่ <laughs> เราสิแบบเป็นคนที่ตลกโจ๊กมากแล้วก็ ง่ายๆอะไรก็ได้จังซี่นะพี่น้อง เออแล้วก็สิเป็นแบบนั้นไอ้บุกเลยตั้งกล้องแล้วก็เลยคุยไป แล้วก็บอกนั่นนี่ให้ยายบลหัวเราะเออแล้วก็มาหยอกเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องหยอกหอมหน้าหอมหลังจกนั่นจกนี่พอเขาบอกว่าฉันดู movie ฉันเฮ็ดคลิปแล้วก็เลยแบบ หยุดไปลบออก delete delete เพิ่นว่า <laughs> delete delete <laughs> บ่บ่บ่ no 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 delete delete เราอยากอายเออเออก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อใหญ่นะพี่น้องส่วนนี้บนไปห้าง ไปซื้อ จะไปซื้ออัน ไข่จะไปซื้อก็บ่หลายแนวดอกของขาดบ่หลายไปซื้อไข่นี่บนจะมาเฮ็ดเค้กไว้เพราะว่า อันกล้วยมันงอมแล้ว แล้วก็จะไปซื้อน้ำยาล้างจาน แล้วว่าเป็นหยังอยู่คือใส่หลายแทนน้ำยาล้างจานมันจำเป็นอยู่ล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอาเข้าเครื่อง คือมันบ่แม่นแบบนั้นยายบลอธิบายแล้วคือเป็นกระทะเป็น อุปกรณ์เฮ็ดครัวเนี่ยยายบลจะต้องล้างแล้วก็ เอาไว้ต่างหาก เออเฮาก็ต้องล้างต่างหากจั่งซี้นะพี่น้อง แต่เป็นจานเป็นหยังที่เฮาบ่ได้ใช้คือเฮากินข้าวแล้วเฮาก็ เอาแปรง เขี่ยล้างเศษอาหารออกก็คือเอาลงเครื่องอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างอื่นน่ะบัดนี้ยายบลที่เป็นคนที่ว่า บ่มั่นใจ เฮาก็ใช้น้ำยาล้าง ของที่เฮาใช้ เป็นกระทะเป็นอิหยังจั่งซี้นะ เป็นมีดเป็นเขียงเป็นอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ผมก็เลยใส่น้ำยาใส่ฟองน้ำล้าง มันก็เลยเปลืองแล้วก็เลยว่า ฉันบอกว่าบ่ให้ล้างเราว่าบ่จำเป็นต้องไปล้างอันนั้นล้างเอาเข้าเครื่องเลยมันบ่ใช่ก็เลยอธิบายให้เราฟังแล้วว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวพันไปซื้อให้เราซื้อให้2ขวดได้เบิดมันขวดน้อยๆเด้พี่น้องนี่มันก็ใส่เปลืองอยู่พูดถึงว่านะ มันก็ใส่เปลืองอยู่นี่ขวดบักอย่างใหญ่พี่น้องขวดบักอย่าง <laughs> นี่มันก็ใส่เปลืองอยู่เราเลยว่าไปไปไปกับฉันนั่นล่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปหาซื้อว่าซั่น เบิ่งเสื้อมักกะแลงแต่มื้อเช้าเด้พี่น้องน้ำบ่อาบยามมื้อเช้ายายบนบ่อาบน้ำยามมื้อเช้ามันหนาว บัดนี้เบิ่งยายบนเฮ็ดอันนี้พี่น้อง เออเห็นบ่ได้เต็มถาดนี่ล่ะ เค้กยายบนเฮ็ดได้เต็มถาดนี่ล่ะ มาฮอดกะกินพิซซ่าไปอีกชิ้นนึงแล้วก็ซัดเค้กนี่พี่น้องเห็นบ่ กินเอากินเอากินเอา เบิดไปบ่ฮู้ว่าจักอันนี่บกถาดไปเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เอากินดีพ่อใหญ่น่ะเรากินดีก็เลยสิเฮ็ดไว้หั่นล่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวยายบน ไปเปลี่ยนผ้าก่อนพี่น้องไปเปลี่ยนผ้าไป ห่างน้ำเหล้าจากข้าวอาการก็บ่ได้ดีดอก น้ำบ่อาบแต่มื้อเช้านี่ล่ะข้าวก็กินน้อยเดียว ไปจั่งซี้เด้ยายบนบ่ได้ยากเด้นุ่งแต่เสื้อ เอาแต่เสื้อกันหนาวคลุมแล้วก็ไปโลดเด้ เพราะว่าออกข้างนอกมันหนาวอยู่แล้วไงทุกคน ไปจั่งซี้ล่ะ ไปบ๊ายบาย